ขนมญี่ปุ่น ขนมลุงเหลิมไม่รู้ยี่ห้ออิหยัง อ่านบ่ออกพี่น้องกินอย่างเดียว สิมาชิมเบิ่ง ข้างในก็สิมีถั่ว กับอิหยังเนาะ แปะๆนี่บ่รู้เลยนี่ ชิมเบิ่งกันขนมลุงเหลิม เรามาหลายมื้อ มันมาแต่ญี่ปุ่น <coughs> โอ้เมียมึงเหนียวอีหลีพี่น้อง โอ้ยเถียงงงกับขนมแล้วนี่ ก็สิประมาณนี้ชิมมึง กรอบๆพี่น้องหอมๆ ลุงเหลิมนี่ไม่หยังไง
ครับขนม
ลุงเหลิมมาจากเพื่อน ไม่ว่าได้ขนม ถั่ว ลิสงเอาครับ ถั่วดิน นี่ก็เป็นขนม กระจอกเข้มๆเนี่ยพี่น้องแต่บ่เข้มปานใด พอดีพอดีทั้งพอดี มีสองอย่าง นี่ อีกตัวนึง ตัวนี้เป็นเหมือนลูกอมครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเหมือนลูกอมโจกออกมาแวบ นี่ แสงคือเขาไหลโอ้พระเจ้า เป็นคือลูกอมพี่น้อง ตัวนี้เป็นก้อนคือลูกอมอัดมาครับผม เป็นน้ำตาล ฟีลลิ่งก็คือ ถั่วตัดบ้านเฮาครับผม เอาถั่วตัดบ้านเฮาพี่น้องหวานๆอันนี้มีถั่วข้างใน เนี่ย ว่ายังบ่เห็นละกล้อง มันสิมีถั่วข้างในพี่น้องถั่ว ข้างในเห็นบ่ มันมีถั่วข้างในเห็นบ่ครับ หวานๆ คือขนมถั่วตัด บ้านเฮาพี่น้อง สองอย่างเลย เหนียวติดแขวคือถั่วตัดเลย อันนี้แหละพี่น้องบ๊ายบาย มาแล้ว